ผมตั้งใจที่จะหาที่เที่ยวตามเกาะที่พังงา แต่แล้วผมก็ได้บังหมัดเข้ามาช่วยดูแลในเรื่องของการเที่ยว ในทริปนี้บังหมัดแนะนำคนขับเรือให้ และได้ในราคาพิเศษ ถึงเวลาที่เราจะได้เที่ยวตามอ่าวพังงา ซึ่งมีหลายจุดที่น่าสนใจมาก แล้วเราเดินทางมาถึง น่าจะเรียกว่าถ้ำเขาย้อย ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติที่ดูแปลกตาและสวยงามมาก เรานั่งเรือมาอีกได้ไม่ไกลมากนัก เราก็มาถึงอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา ซึ่งณที่แห่งนี้ หลายๆคนมักจะมากัน มาตามหนังเรื่องเจมส์บอนด์ ซึ่งมีอีกหลายๆคนที่เดินทางมาที่นี่และชื่นชมกับบรรยากาศที่สวยงาม เขาพิงกันซึ่งอยู่ใกล้ๆกับเกาะเจมส์บอนด์หรือเขาตะปู เป็นเขาพิงกันที่มีลักษณะดูเหมือนคนทำขึ้นมาแต่มันเป็นธรรมชาติที่สร้างสรรค์มันขึ้นมาสร้างความแปลกตาให้กับเราได้ชม และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่หนังเรื่องเจมส์บอนด์ได้มาถ่ายทำและหนังเรื่องอื่นของฮอลลีวูด ผมได้ลองเดินสำรวจดูภายในถ้ำภายในเขา ก็พบว่าเอ้ย ความมหัศจรรย์ ความสวยงาม ความน่าสนใจที่หลายๆคนหลายๆนักเดินทางที่ต้องการมาที่นี่ ได้มาสัมผัสกับเขาบ้าง ผมลองทำตัวเหมือนนักสำรวจ เหมือนนักผจญภัยดู ก็แปลกดี บางทีบางอย่างเราก็ต้องลองทำอะไรที่เราไม่เคยทำดูบ้าง ถึงแม้เราอาจจะไม่ถนัดมากนักก็ตาม แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร ถ้าเราจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆบ้าง เราก็ได้เวลาที่เราจะต้องออกเดินทางไปดู กับอีกสถานที่หนึ่ง ที่เขาเรียกว่า ถ้ำลอดซึ่ง ต้องใช้เรือยางพายลอดเข้าไปแต่เราไม่สามารถเดินทางเข้าไปทางนั้นได้เพราะมีเด็กมาด้วย จากนั้นเราเดินทางต่อเที่ยวชม ป่าชายเลนของอ่าวพังงาและ ก็มีเรื่องที่ ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับเราระหว่างทาง พี่คนขับเรือบอกว่าหางเสือเรือขาดซึ่งเราอยู่กลางอ่าวพังงา แต่ความสวยงามมันกลบในเรื่องของความกลัว ออกไปได้อย่างสิ้นเชิง แล้วเราก็รอไม่นานก็มีเรือมารับ เพื่อให้เราเดินทางต่อไป การเดินทางของเราไม่สิ้นสุดแม้ยามเจออุปสรรค เรากำลังเดินทางไปยังหมู่บ้าน ลอยน้ำหรือที่เขาเรียกว่า เกาะปันหยี ซึ่ง เรามีจุดมุ่งหมายเดียวในเกาะปันหยีก็คือ สนามบอลลอยน้ำ บรรยากาศภายในเกาะก็จะมีร้านค้าร้านขายของโมบาย เต็มไปหมดตลอดทาง กับกำแพงเมืองลิเวอร์พูลซึ่งเอ้ย มันใช่มันตรงกับเรา และนี่คือสนามฟุตบอลลอยน้ำซึ่ง เป็นแลนด์มาร์คที่หนึ่งที่ ทุกคนต้องมาเหยียบในสถานที่แห่งนี้ เราลองคิดถึงเวลาที่เด็ก เตะบอลร่วงลงไปในน้ำแล้วก็โดดลงไปเก็บแล้วก็ขึ้นมาเล่นต่อมันก็คงเป็นเรื่องที่ น่าสนุก อีกอย่างหนึ่งนะ แล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องโบกมือลา เกาะปันหยีแล้ว แต่น่าเสียดายตรงที่ว่าเราออกไปแล้วแล้วมีพี่ๆเขาเตะบอลกัน เราเลยไม่ได้เตะไปด้วย
เลยไม่ได้เตะบอลกับเขาเลย เลยไม่ได้เตะบอลกับเขาเลย
จบทริปในการเที่ยวเกาะแล้วเราจึงเดินทางต่อไปยัง เสม็ดนางชี ซึ่งการเดินทางไปเสม็ดนางชีนั้นเราต้องนั่งรถชาวบ้านขึ้นไป คนละ 90 บาท แล้วก็ นั่งลุยไปแบบ 4 wheel ฝุ่นฟุ้งกระจายเต็มหัวไปหมด ก่อนขึ้นมาเราได้สอบถามกับทาง คนที่อยู่ด้านล่างแล้วว่าด้านบนมีไฟฟ้าให้เราใช้ไหมมีปลั๊กให้พ่วงต่อไหม ทางข้างล่างก็บอกว่ามีเราก็ได้ขนสัมภาระในการกางเต็นท์ขึ้นมาด้วย บนรถก็จะทุลักทุเลหน่อยตรงที่ว่าทางขึ้นเขามันชัน สัมภาระมันก็จะร่วงแต่ก็ยังดีที่มีชาวบ้านช่วยกัน จับไว้ แต่เมื่อผมกางเต็นท์เสร็จแล้วผมก็ต้องเก็บเต็นท์อีกครั้งเนื่องจาก ด้านบนไม่มีไฟฟ้าให้เรา พ่วง ไม่มีไฟฟ้าให้เราต่อปลั๊กเพราะว่า เราพาเด็กๆมานอนด้วย เราจึงไม่สะดวกณตรงจุดนี้แต่ยังไงอย่างน้อยเราก็ยังได้ชมกับบรรยากาศ ได้ชมกับสถานที่ของเสม็ดนางชีที่เขาบอกว่าสวย มันก็สวยจริงๆนะ จากนั้นเราก็เดินทางลงและขับรถต่อไป เราเดินทางกันต่อ เป้าหมายของเราคือไปกางเต็นท์ที่สุราษฎร์ซึ่งณตอนนั้นกว่าเราจะถึงสถานที่ ก็ 3 ทุ่มแล้ว บรรยากาศด้านในเราจึงไม่ได้ ถ่ายไว้เพราะว่ามันมืดมาก วังปิงแคมป์ ที่ทุ่งสง บรรยากาศดีมากบอกเลย เนื่องจากก่อนที่เราจะไปฝนได้ ตกลงมา ตอนคืนอากาศดีมาก น้ำใส น้ำเย็น มีแพยางให้เล่น ห้องน้ำ สะอาดมีหลายห้อง ห้องน้ำดีเลย สถานที่กางเต็นท์ก็โล่ง มีหมอกจางๆ ยามเช้า บรรยากาศดีมาก บอกได้เลยว่าถ้าใครมา สุราษฎร์มาทุ่งสงแนะนำสถานที่กางเต็นท์ที่นี่ได้เลย ค่ากางเต็นท์แค่ คนละ 120 บาท แต่ถ้าใครไม่มี เต็นท์มาเองก็พี่เขามีที่บริการนะ ก็ 600 เต็นท์ละ 600 ก็ครบ มีไฟ มีโต๊ะ มีเก้าอี้ให้นั่งพร้อมเลย ช่วงก่อนผมจะเดินทางกลับพี่เจ้าของได้เดินมาคุยด้วยว่า เรามาจากไหนอะไรยังไงพี่เขาอัธยาศัยดีนะ คุยเราก็คุยเล่นคุยอะไรกับพี่เขาได้สักพักหนึ่ง ช่วงประมาณ 8:30 9 โมงเราก็ ต้องออกเดินทางกันต่อ เราได้ฝากสติกเกอร์ไว้1ดวงกับบอร์ดที่พี่เขาเตรียมไว้ให้ แล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องเดินทางต่อ เราขับรถใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่า เพื่อที่จะมายังอีกสถานที่หนึ่ง ซึ่งณตอนนี้คนกำลังนิยมไปกันมากๆ นั่นก็คือหมู่บ้านคีรีวงศ์กับสะพาน ที่ทุกคนมาแล้วต้องถ่าย แล้วเราจะพลาดได้ยังไงอะ กับธารน้ำที่ใส น้ำเย็น สามารถลงไปเล่นได้ น้ำไม่ลึก มีปลาว่ายตลอดเวลา เป็นหมู่บ้านที่มีความรู้สึกว่าบรรยากาศดี ถ้ายิ่งมาตอนหน้าหนาว น่าจะฟินกว่านี้ น่าจะดีกว่านี้แน่ๆ แล้วผมก็ได้ขับรถมายังน้ำตกวังไม้ปัก ซึ่งปลาเพียบน้ำใส บรรยากาศสดชื่นมาก แล้วผมก็เดินทางมายังถนนขนอม ที่เขาบอกกันว่าถนนนี้สวยที่สุด และบรรยากาศดีด้วยนะ เรามาย้อนกลับไปถึงวันแรกที่เรามาเริ่มต้นเดินทางในทริปนี้กับ 2,343 กิโลเมตร ตั้งแต่ไปยันกลับ เราได้นึกถึงการท่องเที่ยวแบบที่เราไม่ได้มากันแค่2คน รอบนี้เราพาเด็กๆมาด้วย เราได้เพิ่มเติมประสบการณ์ในการเดินทาง ในการท่องเที่ยว ในการพักผ่อน ให้กับเด็กๆ และรวมถึงตัวเราด้วย ซึ่งประสบการณ์ในครั้งนี้อาจจะสอนอะไรหลายๆอย่าง เกี่ยวกับการเดินทาง เกี่ยวกับการใช้ชีวิต เราได้เจอผู้คนมากมายที่พร้อมจะเป็นมิตรกับเรา ที่พร้อมจะเป็นเพื่อนกับเรา ที่พร้อมจะเป็นพี่กับเรา ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าเราจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่เราจะได้เดินทางไปไหนต่อไหนแล้วเราจะได้สัมผัสกับสิ่งแบบนี้ เราเดินทาง เราเก็บบันทึกเรื่องราวไว้ดู ยามที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเคยมาสถานที่นี้แล้วหรือยัง มีสถานที่อีกหลายสถานที่ที่เรามาในจังหวัดนั้นๆแล้วเราไม่ได้ไปเที่ยว นั่นแปลว่า ที่นั่นเราจะต้องกลับไปอีกครั้ง และจังหวัดพังงา เราก็ต้องกลับไปอีกครั้งแน่ๆ เพราะว่าเรามีพี่ๆที่คอยดูแลเราอย่างดี นั่นก็คือบังหมัดและพี่จ๋าที่เราจะต้องกลับไปหาเขาอีกแน่ๆ เราพยายามใช้ชีวิตให้ balance ที่สุด เราไม่หักโหมงานจนเกินไป เราไม่เที่ยวจนเกินตัว เราใช้ชีวิตให้พอดี แล้วมันจะมีความสุข ถ้าเราทำอะไรแล้วมีความสุขมันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าคนข้างๆเราชอบเหมือนกันกับเรา มันก็จะมีความสุขคูณ2ไปเลยนะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ